俺の獲物だ。
いや、俺のだ。
เอาละครับทุกคนถึงเวลาที่เราจะมาดูคู่หูปาฏิหาริย์อีกหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือก็อดโกคูกับฮิโตะนั่นเองนะครับในที่สุดผมก็ได้มาแล้วนะแต่ได้ใน ไอ ดี หลักเลยเนาะ ไอ ดี ลองเปิดไป เก้าพัน หมื่นกว่าก็ไม่ได้เกลือนะครับ ไอ ดี หลักเปิดไป สามพัน สี่พัน มั้งทุกคนเออฟุกได้มาเฉยเลยก็ดีมากๆนะตัวละครที่ผมอยากได้มากๆเนาะทุกคนเนาะอ่ะดูการ์ดฝั่งที่สองนี่คือแบบอันนี้มันคือได้อารมณ์ feel Dokkan มากๆเลยการ์ดสวยจริงๆเนาะอ่ะไปดูเรื่องของความสามารถคู่นี้กันนะครับทุกคนแน่นอนว่าเป็นตัวประประเภท melee type เนาะก็สีแดงและสีม่วงฝั่งโกคูแดงฝั่งฮิโตะม่วงเนาะก็จุดเด่นที่สุดของตัวละครนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการ combo ตามสไตล์ตัว Tag Switch แต่ประเด็นคือสิ่งที่ผมกลัวอยู่สำหรับตัวละครประเภทนี้ก็คือแน่นอนว่าการ combo ยาวในจุดเนี้ยมันทำแทบจะไม่ได้แล้วนะทุกคนนะเพราะว่ามันมีการลงโทษที่รุนแรงมากๆเนาะต่อให้มี Tag Switch ต่อให้มันดูจะ combo ได้ยาวขึ้นหน่อยมันก็คงไม่ยาวแบบเก้าสิบเก้าบวกแบบเมื่อก่อนแล้วแหละไม่มีทางเนาะก็ในจุดนี้ดู stat กันสักเล็กน้อยจะเห็นว่า Strike สูงกว่า Blast อยู่นิดๆหน่อยๆเนาะประมาณ สามพัน นะทุกคนนะก็ เออก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคเนาะเดี๋ยวผมขอดู stat เต็มๆนิดนึงสำหรับตัวนี้นะผมมีแค่ห้าดาวเนาะเออเนี่ย Strike ก็จะสูงกว่า Blast แค่ สามพัน เท่านั้นเนาะปัญหาหลักๆของตัวละครนี้น่าจะอยู่ที่ Starter Ability เพราะว่า Damage เนี่ยเริ่มต้นที่สามร้อยเท่านั้นจุดนี้คือเรียกว่าน้อยแล้วเนาะเพราะจะเห็นได้ว่าอย่างโกฮังนี้น่าจะประมาณสามร้อยสี่สิบห้าป่ะหรือเท่าไหร่นั่นแหละเนาะสูงกว่ากันเยอะแล้วก็ซูเปอร์โกจิต้าก็สูงกว่านี้แน่ๆเนาะทุกคนอันนี้คือตัวเลขที่เรียกว่าน้อยแล้วแหละจุดนี้ตัวละครมี Endurance ด้วยนะครับ Damage Guard ก็ไม่ได้แย่เนาะที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้จะเป็นเกจแบบเกจสวิชเนาะทุกคนเนาะก็คือขึ้นตามที่สลับตัวเวลาสลับตัวเนี่ยคือเกจเต็มปุ๊บได้ damage ไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยแต่อยู่แค่สิบวิเนาะทุกคนก็จะมีการ buff การ์ดเขียวการ์ดฟ้าด้วยเนาะก็มันจะมีเกจไอเกจเนี้ยมันจะใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งนะกดการ์ดเขียวปุ๊บใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดการ์ดฟ้าอีกใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตัวนี้จะจั่วการ์ดฟ้าค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะเวลาใช้การ์ดเขียวเนี่ยแหละก็จะได้การ์ดฟ้านะครับทุกคนโดยการ์ดฟ้าเนี่ยแรงมากๆการ์ดหนึ่งเลยเวลาใช้ตอนที่มันเป็นการ์ดแบบ buff เนาะจะมีเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็น่าจะแรงแน่ๆเนาะก็คอนเซปต์คงจะ หลักๆคือให้ใช้การ์ดฟ้าตอนที่ การ์ดมัน buff อยู่นะทุกคนเพื่อให้เพิ่มความแรงให้แรงที่สุดก็น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ปิดฉากได้เนาะก็ตัวละครเวลาสลับตัวเข้าอีกฝั่งหนึ่งก็มีการจั่วการ์ดสองใบเต็มๆเนาะก็ค่อนข้างที่จะได้การ์ดเยอะอยู่แต่ประเด็นคือตรงเนี้ยมีเรื่องกันคีไม่หายก็จริงแต่ว่าไม่มีกันโดนทำลายการ์ดอันเนี้ยผมว่าน่าจะยังมีปัญหาอยู่หน่อยๆนะจะเห็นว่าตอนสลับตัวไปฮิตรอบแรกเนี่ยจะได้เรื่องของ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรด้วยก็คือบวกกับตอนแรกก็เป็นสามร้อยสามสิบก็ยังน้อยกว่า โกฮังหรือตัวใหม่ๆอยู่ดีเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูทีมที่ผมจะใช้กันเลยแน่นอนนะครับทุกคนว่าตัวละครนี้ต้องเล่นกับ Universe Left นะแต่จะให้ Universe Left จ๋าเลยในจุดเนี้ยมันก็ ยังขาดตัว Ultra ดีๆเนาะดังนั้นผมขอใส่นาเมโกคูไว้เป็นตัวห้อยเพื่อให้เคลียร์โอกาสให้ทีมด้วยเนาะอีกตัวนึงก็จะเป็น ยู ไอ Goku ที่บอกเลยว่าคือจุดนี้ก็ยังดีมากๆนะทุกคนนะแต่ก็ มันก็แผ่วไปตามเวลาของมันแหละแต่ถามว่ายังเป็นตัวที่ทำผลงานได้ดีไหมใช่นี่คือตัวละครที่ทำผลงานได้ดีอยู่มากๆนะครับ ก็ตัวสำรองเนี่ยก็ใส่เป็นหมายเลขสิบแปดที่จะช่วย buff เซนไคให้กับ เอ็ม ยู ไอ แล้วก็ Super Saiyan สามโกคู buff เซนไคให้กับคู่โกคูก็อดกับฮิตโตแล้วก็ปิดท้ายด้วยเบอร์กาโมที่จะให้กับ โกคูฮิตโตด้วยแต่ว่าอันนี้ให้แค่ครึ่งเดียวนะทุกคนมันไม่ได้ให้เต็มแต่ว่า buff เลือดด้วยนะครับเรื่องอานาเมโกคูเนี่ยผมไม่ได้ buff เซนไคให้นะครับทุกคน Equipment ที่ใส่ให้ก็อดโกคูฮิตโตก็จะใส่เป็นตามนี้นะครับทุกคนก็เพิ่มเรื่องของสำคัญเนี่ยอยู่ที่สล็อตสามแหละเนาะก็มี Strike Attack แล้วก็ Strike Attack Pure ถ้ามีเพื่อนเป็น Melee Type ก็มีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ใส่เป็นอันนี้นะครับทุกคนแทบจะลอกของเวอร์ชันของ เอ็ม ยู ไอ สมัยก่อนที่ใส่มาเลยเนาะอันนี้เพิ่ม damage การ์ดฟ้าเพิ่ม Strike Attack เพิ่ม Strike Attack เยอะมากๆแล้วก็มี Strike Attack Pure อีกขอให้มีเพื่อน Unirep เนาะก็มีอยู่แล้วแล้วก็ปิดท้ายด้วยอันนี้นะครับเพิ่มทั้ง Strike กับ Blast อันนี้คือ พี วี พี Season ของช่วงฉลองเจ็ดปีเนาะมีเพิ่มเลือดเพิ่ม damage การ์ดไฟจะเห็นว่าผมจะเน้นเพิ่ม damage การ์ดไฟมันเยอะๆเพื่อจะได้ตรงนั้นจะได้เป็น key ในการใช้จัดการศัตรูนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันว่าคู่โกกอสฮิโตะจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนเมื่อ เอาจริงๆคู่แข่งก็สูงชันพอสมควรในรอบนี้นะเป็นโกฮังเลยนะ น่าจะเรียกว่าโกงฮังมากกว่าในจุดนี้นะครับทุกคนอ่ะแต่เราก็ต้องลองดูกันก่อนว่าคู่นี้จะเฉิดฉายได้มากแค่ไหนนะครับแต่ความเท่เอาไปเลย สิบทับสิบ ไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคทีมไซย่าใช่ไหม โอ้โอ้ น่าสนใจ เอาโอเคอ่ะ โดนการ์ดฟ้าก่อน ฮ่าโอ้โหโดนหนักอยู่นะโอ้โห เดี๋ยว ไคโอเคนโกคูนี่มันก็เก่าแล้วนะโอ้โหแต่ตีแรงตีแรงจริงครับอ่ะต้องสลับตัวละ ปุ๊บจั่วการ์ดฟ้าตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าตรงนี้เรามีเกจเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าไม่มีคีย์ละโอเคชีวิตแรกเรียบร้อย มันจะใช้เกจ การ์ดเขียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การ์ดฟ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมโอเค อ่ะเกจกลับมาเต็มละโอ้โหอ่ะ มัวแต่ดูเกจ โดดไหมโดดไหม เฮ้ยสวยตายตายโอ้โหเอาแหลกอะไรเนี่ยสองล้านเจ็ดเอา <laughs> จะดูสักหน่อย
相変わらず戦いを楽しんでいるようだな。
เอาละได้เวลาเจอโกฮังละนะทุกคน ตอนนี้ทีมไฮบริด มีทั้ง free to play มาด้วยนะฮะ ฮ่าฮ่าแหลกด้วยยอดเยี่ยมละ โอเค ดีมากนะฮะ จะปัดออกก็ปัดไม่ออกนะครับโอเคไม่เป็นไรก็ว่าอือถ้ากูไปเชนโคเท่ โอเคไปเลยครับ แล้วสลับไปฮิตโตะตรงนี้นะฮะ การ์ดเขียวเยอะเนาะอ่ะเนี่ยใช้การ์ดเขียวแบบ buff นะครับจั่วการ์ดฟ้า ฮ่าเดี๋ยวตรงนี้ใช้การ์ดฟ้าไม่ใช้การ์ดเขียวอีกทีก่อน ปึ๊บอ่ะจัดการ์ดฟ้าไปเลย ตูม <laughs> สามล้านหนึ่งนะโอเค ไม่คีด้วยนะจริงๆคือต้องเน้นคีด้วยนะตัวนี้นะทุกคนนะ อาจจะต้องไปเช็คเรื่องโอ้โหการ์ดเขียวอีจ้ะ คือลืมไปว่ามันสลับตัวเราออกทุกคนกำลังงงว่ากลายมาเป็น ยู ไอ ได้ไงนะ เวลามันคืนชีพมันสลับตัวเราออกด้วยเหมือนโกคู warp ไอตัวที่ตัวที่จับตัวที่ฆ่าลูกเขาอ่ะเออ warp ไปประมาณนั้นโอเคการ์ดเขียวอีอะไรวะเนี่ย อ่ะลุย โอ้โหการ์ดเหลืองน้อยมาก อ่า โอเคคีย์หมดอยู่แล้วด้วยไม่เป็นไร แปลงไปเลยครับ ไม่ได้ยินเสียงกระโดดแต่ก็ต้องระวังการ์ดเขียวเขา โอเค ฟึบเรียบร้อยแต่ก็ เบื่อเกตเคาน์เตอร์นะทุกคนนะอืม โอเคสวยมากสวยมาก โอเคไปครับ เกตมันก็ยังไม่หมดอยู่ดีอ่ะโอเคโชคดีจั่วการ์ดเหลือง ตรงนี้เขาไม่มีเกตละผม อันติไปเลยแล้วกัน ทั้งตัวนี้มารับเหรอสองล้านเจ็ด ตายปะ น่าจะเกือบเกือบเฉยๆปะเออไม่ไม่ไม่ถึงเลยโอ้โห บอกตามตรงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวนี้ทำอะไรได้นะทั้ง free to play นะทุกคนนะแต่คิดว่าคงทำอะไรได้ไม่มากหรอกอ่ะโอเคครับเรียบร้อยไป สับไปโกคูกอสกัน ฟึบฮิตโตะมา ไม่โดดฮะรอบนี้โอเค แท็บไม่ทันอ่าทันทันอยู่โอเคสวย อ่ามีการ์ดเขียวในมือ เต็มจอเนาะโอเค สวยครับพี่ <laughs> เราเติมเกตหลบเติมอะไรมาก่อนนะฮะ มันเอ๊ะมัน เอ โอ อี เคาน์เตอร์ไม่ได้ลืมไป บ้าบอ โอเคไม่เป็นไรครับ แรงโคตรเลยนะ จริงใครรับก็ได้แหละยังมีเคโอกาสอยู่นะฮะเหลืองไป โหแต่แรงจริงโกฮัง โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย มันสิบเปอร์เซ็นต์เองไม่ใช่เหรอ ไปลบเกมครับทุกคนไปนะถ้าเกมจะไม่รักเราขนาดนี้นะฮะ โอเคเกลือกาชาไม่พอเนาะ สวยครับ ไป
あまり時間を行くぞ。
จัดการ์ดฟ้าเลยเผื่อเขาเปลี่ยนนั่นแหละ ที่ต้องการ
隙だらけだ。
โอ้ยมันต้องได้อย่างนี้ทุกคน มันต้องให้มันได้อย่างนี้นะไปฮิตโตเลยนะฮะ โอเคมีการ์ดเขียวด้วยนะฮะเดี๋ยว combo ไปก่อนนะครับ โอ้ยแรงอยู่นะ เขากี่ดาววะน่ะ อ้าว แอล เอฟ ดิอย่างงี้อย่าออกอย่าออกโกแฮน โอ้โหสวยครับไป
俺が行く。
決めるぞ。
仕上げるぞ。借りは返した。お前との共闘もこれまでだ。
ああ、次は絶対オラとおめえで決着つけような。
ไซย่าเนาะโอเค เอาฮะอ่ะฮะถอยไม่ไปถอยไม่ไป เอายังอะ เฮ้ย ถอยไม่ไปทุกคนโอ้โห โอ้เจริญละ คือกดถอยอยู่นานมากกว่ามันจะขยับออกนะทุกคน โอเค ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เราก็รอเขาหมด combo ไปก่อน โอ้โห ไคโอเคนโกคูมันก็ยังเป็นตัวที่ดีอยู่เนาะทุกคนเนาะ เวลามันมีตัวอะไรที่มันทำมาเวอร์เนาะอายุการใช้งานมันก็จะยาวกว่าตัวอื่นเนาะ เอาจริงๆไม่แฟร์นะ แต่ก็นะ DBL เราไม่เคยคาดหวังความแฟร์กับเกมนี้อยู่แล้วนะทุกคนนะ ตัวออกมาเท่ากันยังมีตัวหนึ่งเก่งกว่าอย่างเห็นได้ชัดอยู่เลยเนาะ โอ้ย เจริญแหละ โอเค จับได้ครับ ไป ตรงนี้คือเรา อ่ะเดี๋ยวใช้การ์ดให้หมดแล้วค่อยสลับตัว เพราะว่านี่เขามี disrupt ออกตรงนี้เราสลับตัวเอาคีย์คืนครับ โอ้ยการ์ดฟ้าไม่พอ โอ้ดีนะ drop แต่ว่าเขาเปลี่ยนตัวพอดี อ่ะ โอเคคีย์เกี้ยงแล้ว ทำอะไรไม่เอ่ย ไม่ทำการ์ดเขียวอะสิ โอ้โห เนียนมาก เนียนที่สุดในจักรวาล โอเค ไม่โดด โอเค เป็นคนไม่โดดใช่ไหม ได้ จัดให้ อ่ะ เอา ยู ไอ มารับไปก่อน นึกว่าจะใช้การ์ดเหลืองซะละ เล่นเสี่ยงไปหน่อยนะเนี่ยผม โอเคดีนะเขาสลับไปตัวอื่น โหแล้วตัวนี้ก็ตีแรงอยู่ดี drop ปะเนี่ย โอ้โห lag เฉยๆ โอ้ย ทำอะไรอะ แท็บไม่ทันละเนาะ drop เฉยเลย มัน lag นะทุกคนนะ ไม่รู้ drop หรือ lag นะ จุดนี้คือน่าจะเป็นอะไรที่เล่นยากมากๆแล้วนะทุกคน โอ้โห แล้วดูการ์ดในมือ
オラがやる。
อ่ะ ผมลอง drop แล้วกัน รู้ทันอีก โอเคแหละ คือขอแบบลื่นๆพอเนาะ อย่างน้อยให้ showcase มัน ราบรื่นสักหน่อยนะทุกคนนะ เออ ทำมาหลายทีแล้วช่วง Legend Fest เนี่ย มีแต่ lag ๆ โอเค แท็บเนาะ อ้าว over tap อ่า ไปโกคูครับ อะไรอ่ะ โอ้โห lag ทั้งเกม
俺たちを相手にして勝負になるはずがない。
限界を超え
มูวี่เหรอ
おめえに勝つ。
น่าสนใจ
ない。
この力試さ。
อ่าโอเค รอนานไปนิดนึงนะฮะ จริงๆกดแท็บแหละแต่แท็บไม่ติดนะ แท็บทีเดียวมันกดยากนะทุกคนเนาะเกมนี้เนาะ โอเคสวยครับ Android สุดยอดตัวขี้โกงอีกหนึ่งตัวนะทุกคนนะสิบสามนะ
オラがやる。
ขี้โอ้โหไม่คิดว่าจะเล่นเสียงขนาดนั้นแล้วทำไมผมผมปัดไม่ออกก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาน่าจะจังหวะแม่น อือหือ อือหือ ยู ไอ โหโดนหนักไปปะวะ โอเค บุมบามไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวจะแย่จะแย่เอานะฮะ โอเค ทีมเขาแรงอยู่นะ หรือน่าจะเป็นว่าทีมผมเปาะมากกว่าเพราะดาวค่อนข้างน้อยเนาะ แล้ว ไม่ใช่ตัวถึกด้วย ไม่ได้ยินเสียงกระโดด โอเคสวยครับ ไปก๊อตก่อนนะฮะสลับเอาเลือดนิดนึง ใช้การ์ดเขียวก่อน ไม่ค่อยชอบที่การ์ดเขียวมันจั่วฟ้าสักเท่าไหร่นะทุกคนนะเอาตามตรงเนาะเพราะว่าถ้าเป็นตัวเน้น combo การจั่วฟ้ามันก็เท่ากับบล็อกมือตัวเองอะ่ะ อืม อ่ะใช้การ์ดเขียวก่อนครับจั่วฟ้าเพิ่มอีกแล้วก็จัดฟ้าไปเลยตรงนี้ ไม่เปลี่ยนตัวโอเคปล่อยตายใช่ไหมปล่อยชีวิตแรกไปเลยนะฮะ ดารุโฮโด แต่ก็เห็นคนใช้น้อยนะคิดว่าคนคนไม่ค่อยมีเฉยๆหรอกแต่ตัวนี้คือตัวที่ดีมากๆเนาะ คนเริ่มใช้น้อยลงไปแล้วโอเคสวยครับ ไปฮิโตะกัน อ่าดูดิ โอ้โห จัดการฟ้าให้เลยจาเนมบ้าใช่ไหม ตรงนี้เจาะเกาะร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน เฮ้ยการ์ดเหลืองโอ้โหเหลือไว้ทำไม แต่ก็ถึงตายก็ไม่ตายอยู่ดีเนาะมีเอนดูแลนโอเคแต่เขากินคืนเกตหลบให้เราละ โอเคเอาชีวิตแรกเข้าไปเรียบร้อย อ่าฮะ ฟึบ มาเลยอันติมาเลยมา สวย <laughs> บาย ใจร้อนไปหน่อยนะโอเค สวยครับ เอาจาเนมบ้าไปก็น่าจะง่ายขึ้นมากๆแล้วแล้วสิบสามก็ชีวิตแรกไปแล้วเนาะทุกคน โอเค สี่สี่ล้านเก้าเองเหรออืม ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่โอเคน่าจะ จี จี แล้วแหละเนาะอ่ะโอเค
今の俺には勝てねえぞ。
おめえと組むのも悪くねえな。
ทรง Family เหรอ น่าจะใช่ โอเค โอเค จัดไป ก็แทงไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะทุกคนที่ห้าดาวเนาะ อืม ไม่รู้ drop ทำไมเหมือนกันเนาะ โอเค พลาดจังหวะ เหลืองมา เหลืองก็เท่านั้นเนาะ ไม่มีกัน cover change อยู่เนาะ เพิ่งสลับตัว โอเค รอจังหวะนานไปนิดนึงนะครับ อืม การ์ดเขียว เอ๊ะ การ์ดเขียวไม่ได้ล็อกตัวนี่หว่า ผมจะสลับทำไมวะ ลืมนะ ไม่ได้สู้กับบีสนานมากแล้ว
こんなものじゃないぞ。
โอ้โห เออ ทีมผมปอบไปจริงๆเนาะ ก็จะต้อง set up อื่นนะ ถ้าเล่นกับโกกอด
からが本当の勝負。
ฮิตโตะ โอเค สวย ไปครับ <laughs> อ่า สลับไปกอดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
あとは任せろ。
โอ้ย แรงไปปะวะ การ์ดแดงใบเดียวอ่ะ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาวะ แต่ก็นะ บีสมันก็ มันก็เก่ามากแล้วนะทุกคนนะ อ่ะ ผมกด main เพื่อจะได้ต่อ combo ได้นะครับ เฮ้ย โอ้โห วิ วิเดียวมันลดช้าจังวะเมื่อกี้ สลับไปไม่ทันเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ อยู่ เอ็ม ยู ไอ ไปก่อน ป้า โอเค แท็บอย่างนี้เนาะ
この力。
สวยครับ เขาเล่นแบบนี้เหมือนเดิมเนาะ โอเค ไป ฮิโตะได้เวลาลุย
おめえの
เราไม่มีการ cover change ครับทุกคน เล่นเอาชัวร์ก่อน โอเค เรียบร้อย
こうなっても知らねえぞ。
ฮ่า ไม่น่าทำอะไรทันละ อู้ การ์ดเหลืองงั้นเหรอ โอเค สวย ตายปะ น่าจะไม่รอด โอเค จี จี ครับ
勝負はついた。諦めて帰るんだな。オラの
โกแฮน
見せてやる。
กับนาเมโกคู
無駄だ。
คิดไว้อยู่แล้วแหละ ว่ามันต้องมีมาแน่
ライフ。
ๆ สามชีวิต พ่อมันจะกันมันสามรอบใช่ไหมทุกคน ไม่ดิสองรอบใช่ไหมเคโอกาสทีหนึ่งออกมากันจากคืนชีพทีหนึ่งใช่ไหม อ่ากระแดงมา มิดเลนไซส์เหรอโอเคนึกว่าจะแท็กเกิล สวยครับปะ โอเคแล้วก็สลับตัวไม่ได้เนาะ อ่ะแท็บไปพอ การเหลืองเยอะงี้ก็เล่นยากนิดนึงอ่ะใช้ไปให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> มีเยอะเหมือนกัน โอเค เยี่ยมมากจริงๆก็พยายามปัดออกก็แหละแต่ปัดไม่ออกเนาะเกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะครับทุกคน เอ่อ แรงโคตรเลยนะโกฮังเนี่ย โอ้โห คือยังไงก็ต้องพกเขียวไว้ด้วยแล้วมั้งถ้าเมตานี้นะทุกคนนะ เหมือนบังคับแล้วอ่ะเพราะถ้าโกฮังเก่งขนาดนี้นะทุกคนนะยังไงก็ต้องมีเขียวไว้ตัวหนึ่งในทีมอ่ะเพื่อความชัวร์ ไปเลยแล้วกัน จัดไปการ์ดฟ้าขอหนักๆ ใช้ได้นะแพ้ธาตุเนี่ยครึ่งหลอด เราจะถ่วงเวลาเอาเกตหลบคืนทันไหมทุกคน โอเค แล้วทำไมเป็นแถบวะนะปัด ปัดขวากลายเป็นแถบโอเค อืม แรงมาก อ่าเคโอกาสไหมไม่ถึงไม่ถึง โอ้โหถึงจ้ะ แรงจริงเนาะตัวนี้ เอ้ยความเหลื่อมล้ำนะทุกคนนะอืม ถ้าเป็นโกฮังนะทุกคน logic ต่างๆตรรกะต่างๆก็โยนทิ้ง เอามันให้โกงที่สุดใช่ไหมอืม จัดไป อ่ะการ์ดเขียวไปครับจั่วฟ้าเพิ่ม เนี่ยการ์ดฟ้ามันก็จะเยอะไปหน่อยอะนะทุกคนนะเออ ไม่น่าไม่น่าใส่ตรงนี้มา จริงๆ เป็นตัวปั๊มการ์ดฟ้าซะงั้น โอเคชีวิตแรกครับ อืมพ่อมันมาการรอบที่หนึ่งนะฮะ ดีๆทั้งนั้นแต่ตอนนี้เราจะโดนสลับตัวใช่ไหม ใครเข้ามาวะเนี่ย ยู ไอ
甘えぜ。無駄だ。
โอเคจับได้ครับ อืมจริงก็น่ารัชนะจัดไป ฟ้าไป เอตรงนี้ก็ยังจะติดเคโอกาสถูกไหม โหเหนื่อยนะ โหเจอทีม โอ้นะแล้วมันเล่นด้วยกันได้ตลอดอยู่แล้วทุกคนมันทรง family อะ เคโอกาส คือมันไม่ควรมีเออก็ลืมคิดไปเลยนะว่ามันไม่ควรมีตัวสองชีวิตแล้วเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่เคโอกาสมาอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นสามชีวิตอะ โอเค tackle แบบนี้ใช่ไหม โอเค ต้องยอมปล่อย ทำอะไรอะเราไม่มี Blast Armor ด้วย การ์ดเขียวอยู่อีกโอ้ถอยไม่ทันถามจริง อืม การ์ดฟ้าเต็มจอ ไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์นะเล่นโกฮังเนาะ ลัช แต่ผมยังมี Endurance อยู่ อ่ะแดงไป ไม่มีโชคเข้าข้างหรอกนะอืมโอเค โหเจอทีมฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆทีมหนึ่งเลยขอแค่นาเมโกคูอยู่กับโกฮังอ่ะคือนาเมโกคูไม่ต้องทำอะไรมากเลย
俺が仕留める。
โอเค จะเล่นแบบนั้นตลอดไปนะฮะ คือแค่มายืนเพิ่มชีวิตให้โกฮังก็ถือว่าขี้โกงมากๆแล้วอะ โอเค โอเวอร์ได้ไปครับไม่มี option อื่นละ เฮ้ย เขาลืมไปหรือเปล่าเนี่ยเคโอกาสเขาไปแล้วนะ ก็โอเครับไว้แล้วกัน โอ้มเข้าไป อืมค่อนข้างที่จะเสี่ยงผม
からが本当の勝負。
โอเคโชคดีที่เขาไม่มีเขียวมีฟ้านะ ขอเติมเกล็ดลบก่อน
無駄だ。
โอเคน่าจะตายแหละล้านสอง ไม่ตายเสียชาติเกิด ยู ไอ แย่โอเคสวยครับ เติมเกล็ดลบกัน
あまり時間。
สวยครับ ตรงนี้เราจะคอมโบถึงเขาตายได้ไหม โอ้โหทำไมมันโดนเบาจังวะนะโกฮัง แล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นโกคูมันเบาลงอีกทุกคน แล้วการ์ดเหลืองเยอะไป ตัวผมบิ้วมาการ์ดแดงนะทุกคน โอ้โหดูดูเกมมัน เกมมันไม่รักเรานะฮะ ทีมนี้ก็คือทีมระยะประชิดทั้งทีมนะอืม กดเมน อย่างวะนะ โหแต่คีก็ไม่พอแฮะ โอ้ไม่น่าสลับตัวผมน่าจะน่าจะเปลี่ยนตัวไป ยู ไอ โอ้เล่นเสียงไป
オラが決める。
โอเคน่าจะ จี จี ละนะครับทุกคน แอล เอฟ ปิด แอล เอฟ ปิดโอเคก็เอาไปแปดสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับโกคูกรฮิโตะก็ดูเป็นตัวละครที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลองเล่นไปอีกยาวๆนะทุกคนว่าจะดีได้แค่ไหนต้องลองบิวอื่นๆดูนะครับก็ใครที่ดูชอบอย่าลืมกดไลค์และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ
おめえとはまたいつでも戦ってやる。